ตอนนี้สุดาก็ได้ทำปุ๋ยมาประมาณ สาม ปีอะค่ะ เป็นเครือข่ายของมหาลัยแม่โจ้ชุมพรนะคะ เจออาจารย์เอามาออกบูธอะค่ะ อาจารย์ก็แนะนำสนใจอะค่ะ เพราะที่บ้านก็ทำเพื่อจะลดต้นทุน แล้วก็นำวัสดุที่ในสวนที่มาใช้ที่เราไม่ต้องจุดต้องเผา ทีนี้ก็ให้อาจารย์นะคะมาแนะนำก็มาจัดอบรมร่วมกับนักเรียนแล้วก็กลุ่มอาจารย์มาให้ความรู้แล้วก็ทำมาต่อเนื่องอะค่ะ ก็ตอนนี้ทำไปก็ประมาณ สองถึงสาม ตันนะคะ ก็ทำจากใบไม้ ใบไผ่ แล้วก็ใบไม้ในสวน หญ้าที่ตัดจากในสวนแล้วเก็บมาไว้ทำปุ๋ยอะค่ะ แล้วก็ใบไผ่ ก็กวาดในสวนแล้วก็เก็บมาสะสมไว้ทำปุ๋ย ง่ายอะค่ะ ตรงที่ว่าหนึ่งไม่ต้องสร้างโรงเรือน เราวางตรงไหนก็ได้ที่ว่างๆ แล้วก็สวยงาม พอดีกับที่ว่าสะดวกกับการใช้น้ำค่ะ วัสดุเราก็หาจากในสวนเก็บสะสมไว้ การดูแลไม่ต้องพลิกกลับกองค่ะ เหมือนปุ๋ยอื่นๆนั้นเราต้องต้องพลิกกลับกอง แค่เรารดน้ำทุกวัน เอ่อเอาไปใช้ปลูกผักค่ะ ปลูกผักในสวน ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ ที่ว่าปลูกต้องใช้กับปุ๋ยวิศวกรรม วิศวกรรมแม่โจ้หนึ่งอะค่ะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ อ่า อันนี้ใช้ได้จริงนะคะ เพราะว่าใส่แล้วงาม ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยค่ะ เพราะที่ทำมาใช้ต่อเนื่องเลยค่ะ มีการถ่ายทอดให้ก็ให้กับนักเรียนค่ะ แล้วก็มีกลุ่ม เกษตรผสมผสาน แล้วก็กลุ่มอพอเพียงในหมู่บ้าน แล้วก็บางทีเขามาเขามาดูงานนะคะ ก็แนะนำให้ในพื้นที่เขาจะมีใบไม้กันเยอะ เป็นสวนผลไม้ ก็แนะนำให้เขาทำปุ๋ยสูตรนี้ค่ะที่นี่สุดาเป็นเป็นผู้นำต้นแบบของโคกหนองนาของอำเภอทุ่งตะโกอะค่ะ ก็ได้มีสมาชิกทั้งหมดของจังหวัดชุมพร สิบสาม คน ก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปทุกศูนย์ แล้วก็ไปแนะนำการใช้ เพราะว่าทำไว้ให้เขาดูอะค่ะ ทีนี้เขาสนใจก็แนะนำเข้าไปอะค่ะ ตอนนี้สุดาก็ได้ทำปุ๋ยมาประมาณ สาม ปีอะค่ะ เป็นเครือข่ายของมหาลัยแม่โจ้ชุมพรนะคะ ถ้าอาจารย์ตั้งมาทำปุ๋ยใกล้ๆอะค่ะ ก็ไปเป็น วิทยากรช่วย ไปแนะนำน้องๆที่วิไลประมงอะค่ะ ให้ความรู้ ก็ไปช่วยอาจารย์นะคะ ก็ให้ความรู้การขึ้นกองปุ๋ย แล้วก็แนะนำสัดส่วนของของการทำกองปุ๋ยอะค่ะ แล้วก็การดูแลลักษณะการ รดน้ำ วิธีการทำของปุ๋ยอะค่ะ ก็สุดาได้ก็ได้ออกไปอะค่ะ อาจารย์ตั้งก็แนะนำค่ะ การที่จะได้พัฒนาตัวเอง กล้าพูดกล้าคุย แล้วก็มีความรู้ได้ออกไปแนะนำอะค่ะ ให้ความรู้กับเพื่อนบ้าน แล้วก็ชุมชน แล้วก็กลุ่มที่ว่ามาอบรม ค่ะ